สวัสดีจ้า พบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้า ไปตลาดค่ะพี่น้องค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ไปตลาดฝนก็ตกค่ะพี่น้องโอ้ยคันบ่อยากได้กระเป๋าให้น้องป้าก็บ่ไปนะคะมันนี่
เมื่อเมื่อฟ้าพ้นบ่ตกบ่ไป
มันบ่มีตลาดเด้มันมีแต่วันนี้ เบิ่งหนทางไปพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่งหนทางเด้อค่ะ
เชื่อนะบอกพี่น้องว่า
หนทางนะคะ
ไปดี
ทางไปตลาดนะคะ
คุณเจสีไปหรือเปล่าวันนี้
บ่รู้ บ่รู้ว่านางสิไปบ่ค่ะ
ห่อมันยุดห่อมันมา มันยุดเลย บ่ได้นัดได้วันนี้
บ่ได้นัดค่ะโอ้ฉันว่าสิบ่มาเจอนางอยู่พนักเจออยู่
ไปเจออีหยังบ้านฉัน
ก็จะว่าคุณนางสวยๆเลยนะคะ
นั่งมากูทีบได้
โอ้ย
เจ้าของนั่นแหละแปลก
เบิ่งแต่งตัวนะคะบ่เบิ่งสภาพ
กันจะเป็นย้อนหัวปอด เธอนั่นแล้วอันเป็นอย่างพ้นมันจังโตกนั่นขอบบ่ได้เคยมากับมา
อ้าวตลาดคุณได้ก็ย่างได้เด้อล่ะ
ร้อยวันพันปีคือมามาคือเหลือกมามือนี้
ก็ฉันอยากกินมื้อนี้
ไปไปหาซื้อ
อ้าวตายแล้ว
มาเจ้า จะมาโวนได้กันสิซื้อกระปุ่นอยากแล้วก็ขึ้นมากินบ่ได้เอิ้น
กระเทย โอ้ย พี่น้องกระเทยผิดกันพี่น้อง
ไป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 อย่าบ้านทำไม
ไปไป
ป้าไปหาซื้อของ
ไปหาซื้อแล้วก็เมื่อเฮือเข้านะมันมันมันออกงอกแล้วบ่
ไปยังคะ
เน่าแล้วค่ะ
ฮะ
บ่ได้งอกอย่างเดียวเน่าแล้วค่ะ
ค่ะมันออก
สวยล่ะค่ะ ฉันห้องกับแม่นี่ค่ะ
เอาเยอะก่อน
เดี๋ยวก่อนให้ฉันเลาะก่อนค่ะ
เจ๊เจ๊
เนี่ยมันซื้อ
นี่ถั่วงอก
เอียงคือบ่งามแต่กว่า ไม่จะเบาบ่
ผู้ใดบ่งามนะ
เอาเท่าไหรแน่
แน่
คือเก่าคือเก่า
อยู่บ่สิมา สามตรงบ่ จับหน่อยคนยังกระสัน หาคนพี่
สามถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเหรอคะ
กินกับปุ้นเด้อค่ะกินกับปุ้น
ฝากแล้วไว้ก่อนเด้อ
ป้าเอาไป
ฝากไว้นี่ก่อนเด้อค่ะ มาจะติดจ่ายเด้อค่ะเงินนะก็ได้
นี่ ยากว่ามึงจะสิกินใส่ใส่ลืมอยู่โอ้ย
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยจะไม่เพิ่นมั่นใจข้างหน้าคุณว่าขี่ข้างก้น
สั่ง โอ้ยจะเป็นคนเชิดเด้อเนาะ ที่ล่ะเธอเบิ่งที่ล่ะดากน่ะอยู่ไสคะอุ้ยดัง
ตีดากจังได้จังดังปุ๊กปุ๊กพี่น้อง
ดากยังคือเท่า
คือบ่ดังเป๊ะเป๊ะเนาะ
เอ้าย่านน้ำท่วมกูก็ใจมาน้ำพร้อมตัว
ตีดมาบอกคะ
ตกน้ำบริเวณตกค่ะ
ไปซื้อ
กินบ่นี่สิกินบ่ข้าวจี้นี่กินบ่กินแน่เพื่อมีแข็งแหงปึงปังปึงปังไม่ค่ะ อันเท่าใดอันนี้นะ
สามอันเก้าบาท
อันนี้แน่
เก้าบาทบ่
เมนค่ะ พี่ดำมากินข้าวจี้กันค่ะ หิว โอ้ยฉันฝากแม่ล่มเออ
โอ้ยเป็นบาหวานแห้งเลย
ทีนี้มันไปไปทราบบ่ล่ะ
บ่มี
มันจะฆ่ากระเทยเหรอวะ
โอ๊ยมีเด็ก
ชื่อพักมาเด้อเจ็บ
อุ้ยมือนี่นางบริเซ็นนะคะ
บ่เซ็นบ่ค่ะ
บอกนะคะ
มือนี่นางซื้อสดอาชีพได้เอ้ยมาตัวซื้อนะ
สบายดีเจซี
เอาอีหน่าอีน่าอีน่ากินซะ
นั่นดียังยังที่แม่นข้าวจะใส่ลายสั่นลายเส้น
ซีมดูอีน่าแซ่บปะ เอาไม่ค่ะใส่
เอา
ล่มจ้า
ถูกกันเนาะ
กัดกันแล้วมันปั่นข้าวจี้กันได้พี่น้อง
จะแม่มึงหมั่นใจเนาะมึงคิดเป็นใส่
เออ
เอาน้ำด้วย
เอาพักอีหยังนี่
เดี๋ยวมาจังเอานะหมอ
ฮะ
มาจังเอา
ตัวเบิ้งเองที่แหลกครับเลยนี่
ไปอีน้อย
ไปหันขายเสื้อผ้ายัง เฮ้ยแลกน้ำเบิ่งดูนี่โอ้ยมันลงยางเบิ่งดูมันเลิกอยู่บ่เอาจะบ่ซื้อที่ร้านนี้ร้านร้านนี้ก็แซ่บแล้วก็ดีนะ
ด้วยกันแนะนำนะ
ลองซื้อเบิ่งดูจะไปแซ่บคือกันบ่จ๊ะ
อ๋อตัวฉันอีกเด้
อืมซื้อเบิ่งโลด
น่ะฉันให้กับมากย่องอยู่
โอ้ยคนงามร้านใดก็ต้องร้านนั้นแหละ
เอาในซาบาทจ้ะ
ย่องกินเด้อมื้อนี้เด้อภาษีเอ้ย
รีบน้องบอย จะแม่นใส่มาข่าวกับมือเนาะวันอาทิตย์
เอ้า
น้องเพิ่นใส่มาพลิกงานบ่จักนี่นะ
เธอหรือบุญจักกันมือวันวันวันอาทิตย์เขาน่ะใส่สีแดง ใส่สีดำจะไปงานศพผู้ใดคะ
เจ๊จะซื้อละแต่ข้าวจี้ได้มาซื้อพักให้แน่นี่เจ๊ซื้อพักน้ำล้าวให้แน่นี่
ก็มาไว้อะไรเจ้านั่นล่ะ อืมซื้อเอ้ยซื้อนี่พักนี่ก็งามงาม
อืม
โอ้ย อัน อันนี้นะงัวฉันบอกกิน
นี่ซื้อผักหอมผักเสริม
กับคนจีนค่ะ
ฉันจะเอาอันนี้ โอ้ย กุ้ง
เอาเอา
กุ้งพลอยไปสเบิร์ดแต่บ่เฮ้ย
ทางคุณเป็นยาง
เออ
ไหนทางไหนทางไหน
เบิ้งคันมันมีคันมันบ่มีก็แสดงว่ามัน
ผักเสริมแน่ป้า
มาเท่าไรน่ะ
บ่มี
สิบบาทจ้า อันสองมัดบ่
ผักเสริมแน่เด้อจ้ะ
เอาผักเติมน้ำมันหนึ่ง
เอามาดู
อ่าอ่า
เป็นเก้าบาทบ่อันนั้นเก้าบาท
มันมีสิบบาท
ได้ยังคะ
นี่ไว้เงินนะของเดียวพอบ่
ได้ยังคะผักจีนนะคะ
เอาจองเช้ากันเช้ายังค่ะ เอาเอาเอาก็ทันหน่อยนี่
เหลือทานขายเชื่อมันเปิดอยู่บ่
พยานไปเป็นโรคกระเพาะอยู่เดียวนี้นะหนาวสะบั้นเขาแล้ว
อีนายมันซื้อร่มให้กูดู
โอ้ยทีมรถมันเอาตองละพ้นนั่น
เอามา
นั่นเห็นผู้บ่าวน้อยแล้วบ่ได้นะมึงนะ
โอ้ยลูกฉันลูกฉัน
อีห่านี่
แม่แพงลูกมันพลิกหรือเอาไงแล้วหักใครนะเฮ้ย
ได้แล้วบ่คะ
โอ้ยนมน้องโฮ
เท่าได้คะ
สิบบาท
อ๋อฉันหาเงินใบร้อยฉันอยู่ใส่นะคะ
เอามาเอามามาจบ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 นะพี่น้องขาพ่อเลยล่ะค่ะ ของกันยังเสียมบ่ท่านพ่อของยิงข่าวสิแปมซอยเพิ่นซื้อหรือว่าสิซอยเพิ่นกินนี่แหละค่ะ
เธอก็มามาแต่เช้ากับเธอน่ะ
เดี๋ยวจะเมื่อกิน กับพูดน้ำกันค่ะโอ้ยจะตื่นตั้งแต่ตีสี่
ตื่นมายังดอกกระดอกกระเดือ
อ้าวก็แต่งหน้าให้โซฟมาดิเพื่อมันสิแล้ว
อ้ายขนาดแต่งแล้วเหรอบ่ค้านี่น่ะ
เพราะฉันบอกเห็นหุ่งก็สวยนะ
ที่ล้างนั่นแต่งหน้านะเบิ่งกันกระจกนี่เด้อค่ะ
โอ้ยแปดบาทคุณว่าจมูก
แต่ ได้ซ้ำนี่เนาะแต่งหน้าน่ะฉันไม่ได้แต่งนะคะฉันลุกมาฉันก็มาเลยค่ะ
สาบาน
จริงๆ
เปี้ยงลงมาเลยไหม
โอ้ยอย่าเว้าหลายอีนี้
แน่เห็นไหมจะมาย่านตายไปแล้วนะ
เอ้าเฮ้ย
พ่อของกล่องไว้อยู่ผม
กูชอบขายผักไปที่ไหน
โอ้ยผู้บ่าวขายซีนนั่นเห็นบ่นั่นมันกูเริ่มหนาวอีกแล้วล่ะ
โอ้มันก็ใส่ไปละผู้เรียกผู้โดด
มันมาย่างน้ำจะต้องให้ค่าจ้างฉันนะอ่า
แล้วจะเอาอย่างคะ
ย่างละ
ยิงได้อหย่างไรยิงก็ได้หลายแท้คะโอ้ย
ป้าชื่อเจะคล้าของกันสิได้หลายชั่วโมง
ใส่ห้อยกุ้งเต้นนั่นน่ะ
นี่แต่กระเทยเต้นอยู่แล้วเอาปะ
ป้าเจี๊ยบ ซื้อหมักเล่นให้แน่
โอ้ยมะเขือเทศก็ค่ะ
ไม่จะกระเทยเต้น
ถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
เก้าบาทเป็นบ่
แม่นแล้ว เมื่อหันนะเช้าบ่
เอาถุงหนึ่งพอบ่
อืมอืม
เอาไปตับ
ร้อยหนึ่ง
หมักได้ปะ
ชื่อพระชันแน่ชื่อพระแดง
เอาสัตว์
ผลละทง
มันดิแรกก่อนนะว้าวเดียวกะจื้ออีหลีจะเป็นห้ามดิน่ะแล้วอันลกไปอันมัดมือบ้านน่ะก็ฮือขึ้นมาบอก
บ่ได้ฮื้อค่ะ
บอกค่ะป้าไปอยู่หาเก้าค่ะ
หมายความว่าได้มาแล้วล่ะก็ฮือวะ
มัดให้มันเปียกตืมกัน
ไม่ค่ะ
ต้องบริมีโมด
เอาใส่ถุงให้นางแน่ค่ะ
ให้มาลุก เอาหายรีบอ่ะ
ไอ้ที่ให้เล่นๆให้หยังเนาะ
โอ้ยฉันจะเอาเมื่อได้บลักของกันนี่หันนะให้กันย่างมา ฝากฉันเล่นนะเด้อ
เอาค่ะนาย
อืม
เอาไปตั้ง
อ้าวพอดีย่างหอมเนี่ยก็เป็นพวงหนึ่งอืมไปย่างได้อยากได้ซีนอีกเลยได้ก็ชื่อให้ได้
เอาจักทงกายจักทง
เอาแม่ฉันบอก
อาจ้ะ
คันว่าชื่อให้พันพอใจ
โอ้ ยฉันลืมบอก
ยายาพี่
โอ้ย
แนวนั้นแหละภายในสวนคุย
ต้องเฮ็ดเอาหนาซื่อๆนั่นแหละหน้าที่มันซื่อๆให้
พี่ยังแหละ
กระทุนมือดีชื่อให้แล้วก็ชื่อให้มันเบิด
เออ
บ่กินบ่หมูหมากาไก่นะ
กินกินเอาอยู่เด้อมือนี่เด้อหมูเด้อ
หมูบ้านนี่นะ
หมูจ้ะหมู
เอารถฉันเอาเนื้อแล้ว
ฉันนึกว่าเนี้ย
อาจจะเนี้ยไงเนี้ยหมู
เนี้ยหมู
บาทมาจะบาท
โอ้เป็นแต่แพงแท้กล้าซื้ออย่างล่ะ
จะบาทนะบาแพง คุณคุณ
โอ้ยกูมากกูบ้าน้อยผมจะมาซี่แค่
เป็นพ่อให้เป็นลูกเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นบ้า
เป็นไอ้ายกับน้องบ่คะเป็นอย่างกันนะบ่
พ่อข้า
นี่
พ่อข้า
บ่ค่าคะมีเมียยังคะ
เอามันหมูให้หน่อยเด้อพ่อข้า
ประมาณ
เด่นเอาเบิดนั่นล่ะ
อาเจละมันมันนะไปดิ
คือเมามัน
ฉันหมักมันเนาะ
เออเอาโลนึงแล้วค่ะเด้อซื้อมาเด้ออย่าเอาออก
อายุเนื้อมันนี่นะ
เกี่ยวและข่าวด้วยเกี่ยวข่าวตาโคตรแหละ
เอาเนื้อมันนะแม่โลหนึ่ง
เซลคนกาแฟนี่ค่ะแม่
นี่กูบ้านมามึงจะบอกเฮงไร
โคตรโป
เอาก้อนนะ
โอ้ยกูเห็นแต่ข่าวแล้ว
นี่เอาก้อนนี่พ่อข้า
สวัสดีจ้าพ่อบ้านเอารถก้อนไหนก็ได้ค่ะหมูโลโลหนึ่งค่ะ
มาเมาหมูนะ
เอากระดูกมันให้ดิซี่เนี่ยค่ะนั่งกินอันเนี่ยไอ้กินสิ้นบ่เป็นค่ะนั่งกินเป็นแต่กระดูกค่ะ
ก็เลยเอากระดูกให้มันก็จะกัดคอเราแล้วขนาดนี้ดูพี่ทางนี้พี่ทาง
จะว่าเล่นซื่อ
หมูนั่นนั่งมันจะ
นางใจร้อน
ไปนานละ
ปั่นเอาติเฮ้ย
เอออะไรแบบ
ได้
ปั่นเอาปั่นเอาปั่นให้แล้วเนี่ย
ๆจักบาทคะ
มันมาอีกแล้ว
มันมากับความเมา อ้าวจะไปใส่ล่ะฉันยังไม่ทันแล้วอยู่
เอามาแล้วก็ซื้อนี่แหละ
ก็ซื้ออยู่นี่เด้
เออคือสิเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้เฮ็ดกับพ่อค้าขายหมูน่ะ
โอ้จะไม่เฮ็ดยากได้พอข้านี่ก็ได้เฮ็ดไว้ๆแน่
ได้ยังครับ
เฮ้ยเก้าบาทนะเก้าบาทได้นะน้ำมันจะโลกเลยกินเที่ยวเลยมั้งบาท
กระเป๋าก็ไม่แต่อันแบบนี้บ่คะ
ก็แบบนั้นแต่ว่าเล็กน้อยสิเอาแบบใดคะ
ได้ใบใหญ่กว่านี้บ่มีบ่คะ
หวายซื้อกระตามาเลเซียนะมันจังไงนี่คือของเธอนี่
ง่ายสุดละได้นี่นะ
เออสิเอาอิหยังเด็กน้อยสิมีอิหยังกระดานอันเดียว
ค่ะ เด็กน้อยฉันไม่ได้น้อยนะคะ
บ่แม่นเอากระดานโรงเรียนมาบ่คะ
น้องฟ้ามันน่ะ
<laughs> นักเรียนโคง
โอ้ยซื้อไปเมื่อน่ะก็ขาดนะนี่นะค่ะ
เอาไปฉีกบ่คะ
เออนายสี่ลูกค่ะพูดลูกค่ะ
ค่ะ
มาใส่ทงให้
สิซื้อให้นางซื้อธงนะให้นางซื้อทุงนะ
โอ้ยมันน้อยโพดอันนี้นะ
ถุงพลาสติกนะให้นาง
เออเอาตัวสองร้อยเช้าเนาะเจ๊มันจะง่ายเนาะตัวสองร้อยเช้าง่ายจริงจ้ะ
แน่เอาสิอันใหญ่ก็มี
อืมอันใหญ่กับมีวันนี้มันมันคือมันอีกอันนี้นะ
เอาอันนี้ก็ได้ เออ อันนี้ก็ได้อะ
ได้
ได้นะค่ะ
ของอิลิซี่ได้สะ
สองร้อยบ่ได้ปะคะ เออจะมาส่งมาสาวฉันบ่มีสาวค่ะ
นางก็ต้องนางก็ต้องใส่กระเป๋าบ่คะไปบ่ได้ไปโรงเรียนกะ
บ่ได้ค่ะนะก็อยากได้ค่ะ โอ้ยหนักเด้อ
นางเข่าอยู่ในเฮือนนะนางก็ต้องใส่โอ้ยอีนี่ผัวมึง
อ้าย
ไป
ได้ยังไงนะนะบ่ให้อยู่เฮือนอยู่เฮือน
มึงก็ปล่อยผัวมึงมา
มันหนาแต่
เออโพดโพผู้นุ่งเสื้อผัดส่งผัดบ่นุ่งไงโพดโพ
เพิ่นมักโชว์ตัว
จะโพดเมียน่ะกันยังไม่ได้บอกนุ่งส่งนุ่งเสืองให้ผัวจ่ายเลยบ่คะ
ได้ละค่ะ
ลืมได้แล้วบ่
พ่อละบ่บัดนี้
ยังนะคะ ยังกุ้งเต้นค่ะ เดี๋ยวก่อน
กุ้งเต้นบ่ได้มีมีแต่กุ้งตายทั้งผูก
กุ้งไปคือไว้กุ้งตายใส่ฉันอยากได้กุ้งเต้นอะเสือได้สันเสือได้สัน
เดี๋ยวทางไหน
เสือบ่มีบัตัวใหญ่นะ
มีอยู่
น่ะ มีหมดนั่นแหละ เออ
แค่นี้นะบ้า
เอาฝนตกก็สิบ่ให้มันเปื้อนบ่คะ
ค่ะวันนี้ยิงใจตลาดค่ะใจละหมากองุ่น
สั่นฝนมันสิตกบ่เฮ้ย
องุ่นอันนี้บะ
นางบ่เคยมากับมาฝนก็เลยตก
คือไม่แต่องุ่นเคี้ยวเคี้ยวนั่นนี่บะ
เอา
ก็อยากได้องุ่นดำเธอเธอเธอชอบของดำ
เอออยากได้องุ่นสีดำ เธอชอบของดำ
ฉันมาของดักนะเธอ
เด้นะไอ้ดำเมื่อกี้นี่แล่นหลายๆหลายๆอยู่นะส่งกับบ่ใส่
อันดับคนละดับ
<laughs> หีบซื้อ
มีแต่อันนี้นี่วะอันกิโลเท่าไรนี่นะ
ฉันมืออะไรได้สะ แดดสิออกเลยฉันเอาถือแซงบ่ได้นะ
มีแต่อันองุ่นแบบนี้เด้อเอา
มันพอแน่แดด
<laughs> เว้าเว้าอยากให้มันมาซื่อนี่ล่ะ
เอาให้โลหนึ่งค่ะ
เขานะจนออก นอนเลยเดี๋ยวนี้
นักสืบหมากไหมสักก่อนนะคะ
อันนี้ยังอันนี้นะ
โพดบางแน่พนกขี้ตมนะโอ้ย
โอ้ยังไม่ได้ใส่สูทเลย
อืมจ้อยน่ะกะเกี้ยวแล้วบ่
เจ็ดแดดเจ็ดหมอกเลยเจ็ดคนแล้วเฮ้ย
เป็นเป็นจะเป็นไอ้หยังคืออันเขาอันเฮ็ดของขังนะบ่เจ็ดแดดเจ็ดหมอกมึงเว้านะมึงคืดจะบ่สิให้กูใส่สนนะฮะ นี่สนนะนี่นะมันค่อยงาม
โอ้ยกับตัดมางี้อยู่แล้วก็
เออ เด้นี่มักห้อยเต้นนี่
ทำนี่แล้วมันจะงามใส่สุดนั่น
<laughs>
แล้วมันจะงามนั่น
โดยพอแล้วบอกคะ
ฉันอยากได้กุ้ง
กุ้งกันเลยมิแต่กุ้งง่ายๆนั่นแหละ
บ่อยากได้กุ้งน้อย
กุ้งน้อยมันสิมีบอกก็ไปซ่อนติล่ะคะขี้ข้านมันก็ไม่ได้กินแหละเออมื้อหน้าแล้วเอากุ้งคลองมาขายเด้อเด้อไหมค่ะพี่เฮ้ย พี่กุ้งตัวบางใหญ่นะ กุ้งลาย กุ้งมังกร เอาบ่ล่ะ
บ่กุ้ง
<laughs> ข้าวเมาอีกแล้วนะเอาไหมข้าวเมาเอ้ยข้าวเมา
ฉันบ่อยากกิน
งามกับบ่ซื้อซอย คนบางงามๆกับบ่ซื้อสาวบาทกันยังค่ะอืมอืมอยากเลยอยาก
อยากมาจ้ะ
อืมอืมน้องอยากอืมน้องอยากกินข้าวเหมาน้องมามีเงินซื้อนี่
สาธุมันบ่มีอีกดีเนี่ยไหม
เตะปากเลย เขากินหลายดอกพอได้จำพีชาวบาท
ฉันหนักอยู่นะคะ
เอานะกะวางที่ว่าจิโง่อิหยังคะ
อะเออ เอารถไหม
หนึ่งอุ้ยนายเอื้อยเดี๋ยวค่อยซื้อร้อยหนึ่งพูนนี่นะแล้วงามเลยแล้วก็ใจดีได้
ไปหาซื้อกุ้งใส่ซะ
อืมเห็นว่าเรางามแล้วแนวนี่นะเราเถ่าห้อมตายแนวนี่นะเราก็ใจดี
ว้ายขอบใจนะคะ
อ่าย่องแล้วโลดเธอหน้าแหละโห
จ้าขอบใจค่ะ
เรามักย่องคือหยังนี่ เรางามแต่เราโง่ <laughs> เอาไปเมื่อเอื้อยพอแล้วแล้วซื้อลายไว้ขายให้ผู้อื่นแน่
โอ้ยงัวฉันบอกกินค่ะ มันหินมันว่า
ง่วน่ะก็ตั้งเลือกเนาะ
โอ้ย
สลัดก็ฮอดผู้ผู้เจ้า
พักบ่งามนะก็บอกกินนะคะ
เด้นี่กุ้งนี่แนมขายกุ้งให้นางแน่อืม
โอ้ยคนละกุ้ง
เอาอยากกินกุ้งเต้นบ่
เออ
กระชื่อแล้วก็เต้นนะแม่เอาเต้นลองดู กุ้งแล้วก็เต้น
กุ้งอ้าย
บ่แมนบ่แมนเต้นแนวนั้น
เต้นอะไรสั่นพ่อบ้าน
เต้น เอาซื้อแล้วแม่
เด้กับปูกุ้งปลาหมึกกับเมื่อยัง
เออ
เนี่ยบ่ฉันจะกินกุ้งกับฟอยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
เมื่อนี้ฉันบ่กินอาหารทะเล
กุ้งแล้วก็ซื้อกุ้งแล้วก็ไปซื้อฟอยคันหมอมาฟอย <laughs> ไปไปไปพอเมื่อเมื่อหอบสังขารซากศพเมื่อบัดนี้พอเมื่อเรานะกะเที่ยวแต่ไปปีนเฮ้ยปีนมัดแล้วผัดว่า
ไปเลย
เอาไว้ให้หน้าคือเก่าเอาไม้ความมันอะไรมัดแล้วเขาก็ฮือมาแต่ว่า
มันแห้งฉันกะกะกะว่าจะให้มันแห้งก่อน
โอ้ย จะแม่นความคืด
เออ
โพดโพ
ไปมือ
ไปเมื่ออำลาพาจากสมมาพาควรเลย
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยนะคะพี่น้องค่ะที่นักซ้ำนี่ค่ะ
ซ้ำใดอีกล่ะ <laughs> ร้อยวันพันปีของบริมาตลาดมันมาแล้วก็พ้นโต๊กนะนี่แล้วอีควงเอออาทิตย์หน้าบ่ต้องมางำฉันเด้อ
ว่าผู้ใดเดี๋ยวนี้ฮะ
พอพอพอไปเมื่อละพี่น้องคะสิมาขากันอยู่กลางตลาดนี่แหละค่ะ พิษ
ถามมึงได้
หวงแก้วกันค่ะ เรื่องของเรื่อง
สวัสดีค่ะ เมื่อไรค่ะ
หาละเมือเมื่อ